ครับผมแจ็ค ประทายนะครับ วันนี้นะครับก็ตามคำสัญญานะครับที่คลิปคราวที่แล้วนะครับ ไปงานปลุกเสกนะครับ ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ รุ่น สมิงพรายปาฏิหาริย์นะครับผม ซึ่งทุกท่านก็ได้เห็นนะครับในวิธีว่า เข้มขลังแค่ไหนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เหรียญนะครับ ได้จัดส่งถึงมือ ผู้จองแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยว ความหมายของเหรียญพุทธคุณจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูกันในคลิปนี้แล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับนี่นะครับก็เป็นเหรียญนะครับ ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ วัดสว่างโสภณนะครับ พิธีใหญ่นะครับ ตั้งบายสีครูจักรวาล 21 ต้นนะครับ ตามตำรับบายสีป่าในพระเดชพระคุณ หลวงปู่หงส์นะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับจะมีเกจินะครับ ที่ <coughs> ปลุกเสกในครั้งนี้นะครับ ก็จะมี พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนะครับ ฉันทสาโรนะครับ จะมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพันธ์ ปภาโสนะครับ มีพระเดชพระคุณ มหายาท่านโขงปิยธัมโม แล้วก็พระเดชพระคุณพระครูปลัดปิยณัฐขันติโกนะครับ แล้วก็จะมีอาจารย์โบลีนะครับ มุนีเจษดานะครับผม แล้วก็มีอาจารย์ฤาษีคัมภีร์นะครับ มีอาจารย์ฤาษีเสกสรรนะครับ อาจารย์ฤาษีภูชิตนะครับ อาจารย์ธรรมนูนะครับ ที่ในพิธีนี้นะครับที่ต้องตั้งบายสีครูใหญ่นะครับ เนื่องจากเหรียญนี้เป็นเหรียญ ภาคปางปฏิหาริย์นะครับ และแสดงอิทธิฤทธิ์สูงนะครับ ครูท่านค่อนข้างแรงนะครับ ต้องละเอียดในการพิธีกรรมต่างๆนะครับ ให้เราแบบ ทำให้ครบนะครับ ตามลำดับนะครับ ตามตำรับของทางสายนี้นะครับ <coughs> การตั้งเครื่องของบูชาครูสำคัญมากนะครับ เหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่แรงนะครับ ปางที่ดุนะครับ จะเสกหรือทำให้มักง่ายไม่ได้นะครับ พิธีกรรมบายสีครูจักรวาล500 กว่าพระองค์นะครับ คนในพิธียังขลังเลยครับ กระแสพลังส่งไปถึงตลอดนะครับ งานครูไม่ธรรมดาครับ พ่อแม่ครูลาอาจารย์ในพิธีมานะครับ สมบัตินะครับ ตรวจดูในยานนะครับ เห็นฤาษีและครูอาจารย์ที่เป็นเทพพรหมลงมาชุมนุมนะครับ เสกเยอะมากนะครับ เหรียญนี้จึงตรงตาม ตำรานะครับ ทุกประการนะครับ <coughs> รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ดีมากนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ รุ่นนี้ดีมากครับ ปลดหนี้ปลดสินเหมือนฟ้าหลังฝนนะครับ คำกล่าวของหลวงพ่อไฉนนะครับ ในวันปลุกเสกนะครับ ครูอาจารย์หลายท่านนะครับ ที่ทำพิธีปลุกเสกท่านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่า มีทั้งครูทิพย์ ครูเศรษฐี ครูเสน่ห์ ครูตบะ มหาอำนาจนะครับ ครูฤาษีสถานที่ต่างๆ มาร่วมอนุโมทนานะครับ ร่วมอวยพรนะครับ คุมประลำพิธีนะครับ ด้วยการแต่งเครื่องคายพิธีบายสีใหญ่ การบวงสรวงอัญเชิญถูกต้องตามหลักเป็นมหามงคลยิ่งแล้วนะครับผม นี่นะครับ อันนี้อาจจะแสงจ้าไปนิดนึงนะครับเพราะว่าผมได้เหรียญมาวันนี้ผมก็ถ่ายตอนกลางคืนเลยนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับผม เดี๋ยวเรามาพูดคร่าวๆแป๊บหนึ่งนะครับผมจะไล่ให้ดูเหรียญไปเรื่อยๆนะครับ ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับเป็นครูฤาษีที่มีหน้าเป็นเสือนะครับเป็นบรมครูฤาษีที่ขึ้นชื่อด้านเสน่ห์มหาอำนาจและล้างอาถรรพ์นะครับ คนที่มีพกติดตัวนะครับ หลวงพ่อท่านเปรยว่านะครับว่าเสมือนมีครูคอยปกปักรักษาคุมอาถรรพ์ในเรื่องเสน่ห์เมตตาขั้นสูงด้วยนะครับ ทางด้านอำนาจก็ด้วยนะครับ บรมครูปู่เจ้าสมิงพราย ปางปาฏิหาริย์นี้นะครับเป็นปางที่แสดงอิทธิฤทธิ์นุภาพนะครับสูงยิ่งนะครับมีทั้งหมด6กรนะครับตามที่ท่านเห็นนะครับมีทั้งหมด6กร อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมต้องเลือกเหรียญให้ดูนะครับ <coughs> มีทั้งหมด6กรนะครับ ที่ท่านได้เห็นนะครับและความหมายที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มไล่ให้ฟังนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมหยิบกล้องแป๊บหนึ่งครับ เนื้อนี่แล้วกัน เป็นนวพายทองลงยาเขียวนะครับ ก้อนแรกนะครับ เป็นหัวกะโหลกนะครับเปรียบเสมือนท่านคือผู้คุมของเหล่าวิญญาณ ท่านมีเหล่าภูตผีนายป่าช้า ตากะลายายกะลีนะครับเป็นบริวารนะครับสามารถบังคับวิญญาณนะครับ ให้เป็นบริวารรับใช้ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลให้สามารถไปตลอด จนดลบันดาลนะครับให้เขานำทรัพย์สินเงินทองนะครับดลจิตดลใจให้คนรักใคร่นะครับเกิดเสน่ห์ ด้วยท่านเป็นครูใหญ่ในสายในเสน่ห์ยิ่งอย่างนี้แล้วนะครับผมการจะไปดลจิตดลใจจึงจำเป็นจะต้องมี สื่อ บวกกับอาคมนะครับผมของท่านนะครับ แล้วยิ่งทวีคูณขึ้นไปนะครับคนที่คิดร้ายนะครับคิดไม่ดีครับจะโดนเหล่า สัพพวิญญาณบริวารของท่านนะครับ ขจัดศัตรูผู้คิดไม่ดี ให้อันตรธานหายไปและแพ้ภัยตนไปในที่สุดนะครับ นี่นะครับนี่ที่ท่าน นี่ครับที่ท่านถือกะโหลกนะครับนี่ก่อนที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมว่าผมแกะให้เลยดีกว่าค่อยส่องถนัดนะครับ ส่วนกรที่2ครับเป็นการถือคัมภีร์นะครับ เปรียบเปรยดังท่านประสาทประสิทธิ์สรรพวิชาให้แก่ลูกศิษย์ผู้ศรัทธานะครับ ผู้บูชาได้บูชาอยู่ให้คงความขลังอยู่เสมอนะครับไม่ให้เสื่อมคลายนะครับ ผู้ใดเรียนทางเสน่ห์หรือผู้ที่มีรอยสักอยู่นะครับชื่นชอบไว้ติดตัวจะดีมากครับ นี่ครับผมแกะซองให้ดูแล้วชัดเลยนี่ที่นี่ ไหนคัมภีร์นี่ครับคัมภีร์นะครับนี่ <coughs> โอเคเดี๋ยวผมแกะเนื้ออื่นให้ดูอีกนะครับเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเยอะเยอะนะครับรอบนี้ผมได้มาเยอะฮะแล้วก็ <coughs> เมื่อกี้ถึงไหนละ ถึงถือคัมภีร์นะครับ อันนี้เป็นเนื้อสตะลงยาเหลืองนะครับ ต่อไปนะครับก่อนที่ถือวัชระนะครับเป็นอาวุธแห่งสายฟ้าฟาดนะครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ถือวัชระนะครับเป็นอาวุธแห่งสายฟ้าฟาดนะครับ มีอำนาจในการสะกดสิ่งชั่วร้ายนะครับช่วยกำจัดความทุกข์นะครับความอัปมงคลให้หมดไปช่วยคุ้มครองป้องกันจาก ภัยพิบัติทั้งปวงนะครับให้ทุกๆเรื่องนะครับที่กำลังจะประสบความสำเร็จนะครับก็จะได้ดลบันดาลให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ โดยปราศจากอุปสรรคทั้งปวงส่งเสริมบารมีและความเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็กรที่4นะครับถือแก้วสารพัดนึกนะครับ ไม่ชัดเลยแป๊บหนึ่งนะครับ กรที่4นะครับถือแก้วสารพัดนึกนะครับเป็นแก้วมณีที่ทรงอานุภาพทางด้านความสำเร็จดังใจนะครับ ที่เราปรารถนาทุกประการนะครับคิดสิ่งใดนะครับก็จะประสบความสำเร็จนะครับดังใจนึกนะครับ เป็นแก้วมณี สำหรับ บันดาลความสำเร็จทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับในจักรวาลนี้นะครับเพียงแค่เราตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราขยับไปเนื้อต่อไปนะครับ กรที่5นะครับ เป็นกรที่ถือประคำนะครับความหมายของศาสตร์อาคมคาถาสรรพวิชาทั้งปวงนะครับที่ท่าน ที่ <coughs> สรรพวิชาทั้งปวงที่ผู้จะเล่นไสยเวทหากได้บูชาท่านภาคในปางนี้นะครับจะส่งเสริมทางด้านครูแรงนะครับอาคมเราทวีคูณความอาถรรพ์นะครับนี่ครับ ถือประคำนะครับ จะทวีความอาถรรพ์ไปนะครับ ด้วยแรงวิชาของปู่เจ้าสมิงพรายท่านคือครูมนแห่งจักรวาลนะครับ ที่มีความเก่งและโดดเด่นมากคนที่เรียน วิชาอาคมมักจะถือท่านเป็นบรมครู และทำให้คาถาอาคมที่เราได้ท่องไว้ ว่าจะเสริมฤทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดขึ้นอยู่ทุกเมื่อเพื่อไม่ให้เสื่อมคลายนะครับ และกรที่6กรสุดท้ายนะครับ เป็นถือโถน้ำอมฤตนะครับโถน้ำอมฤตศักดิ์สิทธิ์นี้เปรียบเสมือนน้ำที่สามารถ พลิกฟื้นชะตาชีวิตผู้ที่ถือครองเหรียญนี้นะครับ เช่นแม้นดวงเราตกอับหมดหนทางครับน้ำอมฤตนี้จะช่วยชุบชีวิตและพลิกฟื้นเกณฑ์ชะตานะครับ ให้ดีจากร้ายให้กลายเป็นดีนะครับเปลี่ยนจาก คนที่กำลังจะตายให้ฟื้นขึ้นมานะครับและ ผู้มีชีวิตเป็นนิรันดร์ไม่มีคำว่าตายเกิดขึ้นแม้สิ่งที่ตายยังสามารถฟื้นคืนได้อีกครั้งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นนานาจิตตังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม นะฮะ นี่นะครับคือที่6นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับก็จะต่อไปเหรียญนะครับ ของปู่เจ้าสมิงพรายในสายนี้นะครับไม่ต้องห่วงครับ เราไม่ได้ทำมาเป็น ขยะไสยเวทแน่นอนครับ เราทำอย่างพิถีพิถันนะครับผม เหรียญปู่เจ้าสมิงพรายนะครับรุ่นนี้นะครับปาฏิหาริย์นี้ด้านหน้านะครับ จะบรรจุ ยันสำคัญนะครับ ในศาสตร์วิชาต่างๆเช่นนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เอาขนาดนี้ก็ได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับพยัญด้านหน้านะครับที่ พระเดชพระคุณท่านใส่ไว้นะครับก็จะมีพยัญบังคับในวิชานะครับ2นะครับหัวใจยันนารายณ์พลิกแผ่นดินนะครับพลิกร้ายให้กลายเป็นดีนะครับ3พยัญประจำตัวครูอาจารย์ดีทางด้าน ค้ำดวงครับหนุนดวงชะตาเสริมสิริเสริมบารมีนะครับ4นะครับพยัญครูนารายณ์แผงฤทธิ์นะครับกับร้ายให้กลายเป็นดีกับศัตรูให้กลายเป็นมิตรเสน่ห์เมตตาดีนักนะครับผมยันที่5นะครับ อำนาจพญาเสือนะครับอำนาจพญาราชสีห์มีทางเดชตบะอำนาจบารมีคุมบริวารนะครับ มหาอันดับที่6นะครับยันที่6จะเป็นมหาลำสายนะครับจะเป็นโกรธไม่ลงนะครับทำเราไม่ได้นะครับให้อ่อนใจกับเรานะครับ ยันตัวที่7นะครับจะเป็นจตุธาตุนะครับกันอาถรรพ์ทั้งปวงนะครับกันเสื่อมนะครับ กันคัดถอนนะครับคัดถอนหรือหมายถึงว่า การถอนวิชาออกจาก เหรียญที่ปลุกเสกรุ่นนี้นะครับ <coughs> แล้วก็พยันตัวที่7นะครับจะเป็น ไอตัวที่7ไปแล้วตอนนี้จะเป็นตัวที่8นะครับเป็นสาริกาตัวผู้นะครับสาริกาตัวเมียเป็นเสน่ห์ปิยวาจานะครับ เจรจาติดต่อคนเชื่อฟังนะครับ แล้วก็ยันตัวที่9นะครับณมหาวิเศษของโบราณทั้ง7ตัวครับ1ตัวใช้ได้108ประการนะครับท่านลองพิจารณาดูนะครับผม <coughs> แล้วก็ยันตัวที่10นะครับเป็นยอดศิลป์นะครับเป็น เมตตามหานิยมนะครับผมยันตัวที่11เป็นหัวใจก่อเพชรนะครับ เป็นก่อเพชรเป็นกำแพงกันเป็นกำแพงกันตัวกันภัยนะครับกันคุณไสยกันสิ่งไม่ดีนะครับผม แล้วก็ยันตัวที่12นะครับจะเป็น เมตตาปิโยนะครับ ยันตัวที่13นะครับจะเป็นณมหาอุดยันแคล้วคลาดกันภัยยันกันตัวนะครับ ไม่ชัดเลย ต่อไปนะครับยันตัวที่14นะครับเป็นยันพระเจ้าค้ำดวงนะครับ ดีทางด้านหนุนค้ำดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำนะครับหนุนให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ต่อไปเป็นยันตัวที่15นะครับ เป็นเรียกจิตเรียกใจนะครับรวมจิตรวมใจคนทั้งหลายให้ เมตตารักใคร่เรานะครับเรียกทรัพย์สมบัติเงินทองโชคลาภทั้งหลายมาสู่เจ้าของนะครับ แล้วก็ยันตัวที่16นะครับ จะเป็นพุทธมวลโลกนะครับป้องกันคุ้มครองนะครับยันตัวที่17นะครับจะเป็น ยันชนะ16ทิศนะครับผมยันตัวที่18นะครับจะเป็นพระพุทธเจ้าชนะมารนะครับ พยันนี้นะครับได้ครูบาอาจารย์ของโบราณนะครับได้ผูกขึ้นนะครับจากบารมีของพระพุทธเจ้านะครับเมื่อเข้าผจญด้วยพระยา มาราธิราชนะครับขณะที่ จะได้ตรัสรู้นะครับพระสัมโพธิญาณนะครับพระยามารก็พ่ายแพ้สิ้นไปนะครับ ถ้าจะเข้าประจักษ์ด้วยชนะคนชนะจนชนะมารชนะมารชนะอุปสรรคนะครับผม นี่เป็นยันพยันตัวที่18นะครับแล้วต่อไปเป็นพยันตัวที่19นะครับจะเป็นใจกล้านะครับพยันตัวที่20จะเป็นร้อยคุณนะครับใช้ได้สารพัดดีมากนะครับ ยันตัวที่21นะครับจะเป็นหัวใจครูปู่เจ้านะครับยันที่12เป็นยันมหากันนะครับ <coughs> แล้วก็ตัวยันที่23นะครับจะเป็น ยันมหาสะท้อนนะครับตัวยันที่24จะเป็น ยอดศรีวลีนะครับจากในตำราหลวงปู่หงนะครับ ไม่อดไม่อยากวิเศษนักแลนะครับผม ยันตัวที่25นะครับเป็นหัวใจนิพพานสูตรนะครับใช้ทางปลุกเรียกผูกขับวิญญาณ พูดผีได้นะครับผมยันตัวที่26นะครับเป็นยันกระทำเราไม่ถูกนะครับ ยันตัวที่27นะครับเป็นยันแคล้วคลาดนะครับ ยันตัว28นะครับเป็นสารพัดนึกครับสารพัดดีนะครับ นี่แหละครับคือตัวยัน28ตัวยันนะครับที่ลงเฉพาะด้านหน้านะครับ และมีบรมครูปู่เจ้าสมิงพรายท่านเป็น ครูใหญ่ถือ6กรนะครับ อันนี้แค่ด้านหน้านะครับ ท่านลองพิจารณาดูนะครับว่าสุดยอดแค่ไหนนะครับผม ทางครูบาอาจารย์สายทางผมนะครับ ท่านเคร่งกับพิธีกรรมมากนะครับ ในการสร้างแต่ละรุ่นนะครับ สร้างให้คนไปใช้คนไปแขวนนะครับจะสร้างมักง่ายไม่ได้นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับต่อไปเป็นด้านหลังนะครับยังไม่เห็นด้านหลังใช่ไหมครับ ยันที่บรรจุด้านหลังนะครับจะประกอบไปด้วย20พยัญชนะครับ ฟับ ยันเสือหัวขาดตัวที่4หางหักนะครับในสาย ของหลวงพ่อไฉนนะครับ ยันที่1นะครับเป็นพยัญสายเป็นพยัญเสือหัวขาดตัวที่4นะครับหางหักนะครับเป็นยันที่ หลวงพ่อไฉนนะครับเมตตาประสิทธินะครับให้นำมาสร้างวัดนะครับ ประสบการณ์เยอะครับรุ่นนี้ครับสุดๆนะครับผมยันที่2นะครับจะเป็น ดวงยันดีด้านป้องกันแคล้วคลาดกันศัตรูธรรม คุมชะตาผู้ใช้ไม่ให้ตกต่ำนะครับ ยันที่3นะครับเป็นณมหาวิเศษ12ตัว1ตัวใช้ได้108ประการนะครับตามแต่เราอธิษฐานนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นยันตัวที่4นะครับ ยันตัวที่4เป็นพระเจ้าทรงเครื่องนะครับเสริมสิริเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้นครับทรงวิชาทรงคาถาดีนักนะครับผม ยันตัวที่5เป็นหัวใจสี่เกลอนะครับคงกระพันชาตรีเหนียวนะครับ แล้วก็ยันตัวที่6นะครับเป็นมหาปราบนะครับยันตัวที่7เป็นแผงฤทธิ์ ยันตัวที่8กันศัตรูนะครับยันตัวที่9เป็นยันหัวใจร้อยคัมภีร์ ยันตัวที่10เป็นพระเจ้าทรงฤทธิ์นะครับเสริมอานุภาพเสริมฤทธิ์ให้ยันทั้งปวงนะครับไม่ให้เสื่อมคลายเสื่อมความขลังนะครับ ยันที่11นะครับ จะเป็นเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ยันที่11นะครับจะเป็น ยอดมหาเสน่ห์ครับเสน่ห์เมตตามหานิยมมหานิยมทั้งโลกนะครับ ยันที่12จะเป็นพระเจ้าขึ้นบัลลังก์ดีทางเสริมให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานครับเสริมยศตำแหน่งให้ผ่านอุปสรรค ที่จะมีนะครับเสริมชะตาราศีให้ผู้ใช้เป็นที่รักของคนทั้งหลายนะครับ ยันที่13นะครับจะเป็นยันกันอาวุธนะครับยันที่14มหารำสายโกรธไม่ลงนะครับ ยันที่15นะครับจะเป็นยัน อุสำเร็จนะครับใครที่ทำอะไรไม่สำเร็จทำอะไรก็ติดขัดยันนี้นะครับตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ยันที่16นะครับจะเป็นอุก่อเพชรนะครับยันที่17จะเป็นกันภัยจากสัตว์นะครับ ยันที่18นะครับจะเป็นอุพระเจ้า5พระองค์ดี108ประการนะครับ แล้วก็ ยันตัวที่19นะครับจะเป็นพระคาถายอดวิชาโบราณนะครับดีครบทุกประการเป็นยอดวิชาของโบราณนะครับ ยันตัวที่20นะครับจะเป็นล้อมด้วยพระคาถาครูและอื่นๆอีกมากมายนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ความหมายยาวแล้วก็เยอะนะครับอันนี้ผมก็เจาะลึกมาให้แล้วนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรา ดูเนื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีการตั้งขันรับท่านนะครับ เนื้อที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับจะเป็นเนื้อ ทองแดงรมดำนะครับ นี่ครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่ครับผมได้เข้าพิธีผมทราบดีนะครับว่าพิธีดีแค่ไหนนะครับ สุดๆมากนะครับ อันนี้เนื้อปอกลูกปืนนะครับ ดูความคมความชัดนะครับ นี่นะครับเนื้อปอกลูกปืนนะฮะ แล้วก็เนื้อซาตินนะครับ นี่เป็นเนื้อซาติน ผมว่าเนื้อนี้สวยมากเลยนะครับเนี่ยคมชัด โดดเด่นปูนูนมากเลยนะครับนี่ ดูพยัญชนะคาถานะครับ ครูอาจารย์ท่านลงให้นะครับนี่ไม่ธรรมดาครับ เอาให้ลูกศิษย์สร้างนะครับจะทำสุกเอาเผากินไม่ได้นะครับครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับสำริด ลงยาเหลืองนะครับ นี่ครับ จองทันบ้างบวกมาบ้างนะครับเป็นรุ่นที่ผมชอบนะครับรุ่นนี้ เนี่ยครับ อันนี้จะเป็น เนื้อสำริดนะครับ จะฝังตะกรุด1ดอกนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับเนื้อนี้นะ สำริดนะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นเนื้อนวะพายทองนะครับ นวะพายทองจะเป็นลงยาเขียวนะครับ นวะพายทองจะพิเศษตรงฝังตะกรุด3ดอกนะครับ นี่นะครับ เสือหัวขาดหางหักนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนะครับประสิทธิ วิชาตัวที่4เนี่ยครับให้กับ พระครูปลัดปิยณัฐนะครับขันธโกนะครับได้นำมา สร้างวัดนะครับทำนุบำรุงศาสนานะครับและท่านก็ ยังได้รายได้นะครับไป บริจาคทานนะครับไม่ว่าจะเป็น ช่วยผู้ยากไร้นะครับขาดแคลนอาหารนะครับหรือว่าจะเป็น ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงนะครับ หรือว่าจะเป็นการซื้อโลงศพนะครับ ให้แก่ศพไร้ญาตินี้ครับท่านทำมหาทานดีมากเลยนะครับผม แล้วก็เนื้อต่อไปนะครับจะเป็น ตะกั่วรองพิมพ์นะครับ ตะกั่วรองพิมพ์นี้จะไม่มีให้ออกจองนะครับ จะเป็นแถมในชุดเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับที่ผมจองไปได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ พระครูปลัดปิยณัฐนะครับท่านก็ได้ จานให้นะครับ ทุกเหรียญนะครับ นี่นะครับ rare item ครับพิเศษมากครับเหรียญนี้นะฮะ แล้วก็ ต่อไปขึ้นไปก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนี้นะครับ โอ้นี่ถุงแตกแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้คือเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ <coughs> นี่นะครับ นี่ครับเนื้อเงินยาแดงนะครับ โหสวยมากนะครับเงินยาแดง ต่อไปนะครับถือว่าเป็นชิ้นโบแดงของผมนะครับอันนี้ ผมจองมาเพื่อที่ผมจะไปเลี่ยมทองนะครับเพื่อห้อยนะครับ บูชาเองนะครับเหรียญนี้นะครับ นั่นคือเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำนะครับ นี่นะครับสร้าง49เหรียญนะครับ นี่นะ นี่ครับ โอ้สวยโดนใจมากนะครับ นี่ number 4นะครับเหรียญนี้นะฮะ เลขเดี่ยวด้วยนะครับ เหรียญนี้ผมจะนำเลี่ยมใช้เองนะครับผม นี่ <coughs> ต่อไปนะครับขั้นตอนการบูชานะครับท่านใดที่ได้รับวัตถุมงคลนี้ไปแล้วนะครับ ควรบูชาด้วยคาถาปู่เจ้าสมิงพรายหลวงพ่อไฉนนะครับก็จะเป็น ให้เรานะครับตั้งนะโม3จบนะครับ พอจบนะโม3จบแล้วเราก็ว่า โอมยะมะหังคูอาจาริยังสรนังคะโตอิมินาสกาเลนะคูอาจาริยังอภิปูชยามิ ทุติยัมปิยะมหังคูอาจาริยังสรนังคะโตอิมินาสกาเลนะคูอาจาริยังอภิปูชยามิตติยัมปิยะมหังคูอาจาริยังสรนังคะโตอิมินาสกาเลนะคูอาจาริยังอภิปูชยามิ โอมกูจะครอบแผ่นฟ้าและแผ่นดินกูจะครอบพระสมุทรและสายสิญจน์กูจะครอบพระอินทร์และพระพรหมกูจะครอบพระยมและพระกาฬ กูจะครอบเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่กูจะครอบทั้งตัวกู กูเป็นลูกปู่เจ้าสมิงพรายครูกูใช้ให้กูเรียกคุณมนและจามนและพญามนอย่าได้ไปไกลจากตัวกู เอหิประสิทธิแก่ตนกูสวาหะสวาโหมนะครับ พอจบแล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับบอกกล่าวครูท่านนะครับสำเร็จทุกประการนะครับ ในการบอกกล่าวครูท่านนะครับก็จะต้องเตรียมนะครับก็จะมีหมากพลู1ชุดนะครับหรือว่าจะเป็น หมาก5คำนะครับบุหรี่5มวนนะครับดอกไม้5คู่นะครับหรือพวงมาลัยก็ได้นะครับธูป1ห่อเทียน1กล่องเงิน26บาทนะครับ ใส่พานใส่จานก็ได้นะครับ ใส่เสร็จแล้วก็เอาปู่นะครับเหรียญปู่นะครับนำไปวางตรงกลางนะครับแล้วก็ ว่าพระคาถาที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับให้จบนะครับแล้วก็ อธิษฐานฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับผมขอให้ท่านเมตตาช่วยประดุจดังพ่อช่วยลูกนะครับ ครูช่วยศิษย์ใครทำอันตรายลูกศิษย์ไม่ได้นะครับแล้ว ท่านลองทำดูนะครับแล้วท่านจะสัมผัสเองนะครับผม ก็ นั่นแหละจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่ยังตามไม่ทันหรือไม่เข้าใจเรื่องพระคาถานะครับ ก็เข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผมทำไว้อยู่นะครับพระคาถานะครับปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ครั้งนี้นะครับผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับเพราะเนื่องจาก รีบมาอัดนะครับผมรีบมาทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม อาจจะมีผู้ติดขัดบ้างนะครับอาจจะมีไอบ้างนะครับก็ ขอโทษนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมอีกสักครั้งแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเจอผมนานๆแล้วลงคลิปไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ ผมก็พยายามจะหาพระรุ่นใหม่ๆหรือว่าหาพระรุ่นเก่าหรือรุ่นไหนที่ผมมองแล้วแบบ น่าเก็บสะสมเนี่ยหรือว่า เอามานำเป็นความรู้แล้วผมพร้อมทั้งเวลาอะไรหลายๆอย่างนะครับผมจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังนะครับผมจะเอาลงมาให้ท่านศึกษากันเรื่อยๆนะครับผม ยังไงคลิปนี้นะครับ กราบขอประทานอภัยอีกรอบนะครับผม <laughs> ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ